กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยหนึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปที่ สาม บทที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ครับ สาธุ บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เจตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุมันเตสิ ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากะตะเมเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิภุชตินะปาปะกังสุปินังปสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสทังวากามะกามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอาสัมมุโหการังโรติอุตริงอปติวิชันโตพรัมมโลกูปโคโหติเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะ ยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังคาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทะสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สเพสตาอเวราอัพยาปชชาอานิคาสุขียตานังปริหรันตุสเพปานาอเวราอัพยาปชชาอานิคาสุขียตานังปริหรันตุสเพภูตาอเวราอัพยาปชชาอานิคาสุขียตานังปริหรันตุสเพปุคลาอเวราอัพยาปชชาอานิคาสุขียตานังปริหรันตุสเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชชาอานิคาสุขียตานังปริหรันตุติอิเมหิทัสสหาการเรหิอโนทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิสัตตหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพอาริยาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพอนาริยาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพเทวาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพมนุสสาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพวินิปาติกาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุติอิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายสัตตาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายสัตตาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตราทิสสัพเพอุตรายาทิสายสัตตาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาทิสายสัตตาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายสัตตาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสัตตาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายสัตตาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายสัตตาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพเหติมายาทิสายสัตตาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุปริมายาทิสายสัตตาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาปานาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปานาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพเหติมายทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุปริมายทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรัติมายทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพเหติมายทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุปาริมายทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรัติมายทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพเหติมายทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุปริมายทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุ สัพเพปุรัติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาปุรัติมายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาอุตรายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาทักขินายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาอุปริมายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหรันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาอาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคา สุขียตนังปริหรันตุสพเพเหติมายติสายะอนาริยาเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพอุปริมายติสายะอนาริยาเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพปุรัติมายติสายะเทวะอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายติสายะเทวะอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพอุตรายติสายะเทวะอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพทักขินายติสายะเทวะอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวะอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวะอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวะอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวะอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพเหติมายติสายะเทวะอเวราอภยปจาอนิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพอุปริมายติสายะเทวะอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพปุรัติมายติสายะมนุสสาอเวราอภยปจานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายติสายมนุสสาอเวราอภยปจานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพอุตรายติสายมนุสสาอเวราอภยปจานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพทักขินายติสายมนุสสาอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพปุรัติมายะอนุทิสายมนุสสาอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุสสาอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายมนุสสาอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายมนุสสาอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพเหติมายติสายมนุสสาอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพอุปริมายติสายมนุสสาอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพปุรัติมายติสายวินิปาติกาอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายติสายวินิปาติกาอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพอุตรายติสายวินิปาติกาอเวราอภยปจานิคาสุขียตนังปริหรันตุสพเพทักขินายติสายวินิปาติกาอเวราอภยปจานิคา สุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุติอิเมหิทัสสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวเจตวาอปีระนายะอุปคาตังวเจตวาอนุปาคาเตนะสันตานะสันตาปังวเจตวาอสันตาปะ อสันตาเปนะ ปริยาทานังวเจตวาอปริยาทาเนนะวิเฮสังวเจตวาอวิเฮสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตาเมตายาติเมตาตังธัมมังเจตยะติติเจโตสัพพพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหาระภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสกโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาธุ สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอสัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเทอญ กตังปุญญาพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอสัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเทอญ สาธุกราบลาพระรัตนตรัยครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มาตาปิตุ คุรูปัชฌายาจริยา จบคลิปที่สามครับ